อะไรครับเนี่ย เอ่อ เออไม่เกี่ยวอะ แล้วเราจะต้องรีบเกิด ไอ้เจ้า ไอ้ไอ้ cat ไม่ใช่ฟอบ้า ขอบอกไว้ก่อนนะว่าแบบเนี้ยคนไทยสร้างด้วย ก็เลยมีเอ่ม ก็มีลุงข้างบ้านนิดหน่อยอะ อ่ะให้อาหารไปเลย เมื่อกี้อาหารไปเลยอะ มันมันกินเร็ว มันออกไปข้างนอกได้ไหมอะเนี่ย มีอามองอุสเนี่ยเฮ้ย มีหลังบ้านแสดงว่าเราออกจากบ้านได้แน่นอน เฮ้ยแอดมิน เอช ดี คนนี้เขาเป็น developer หรือเปล่า ใช่เขาเป็น developer หรือเพื่อนไม่รู้เออเดี๋ยวนะ เออ ฉันจะซื้อ maid เฮ้ยนี่เดี๋ยวเอา maid สองคน เอา เอา maid สองคน เอา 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 ห้าบาท <gasps> เจอคนสร้าง เอา เอาแรงแอดมิน เอา เอาเข้าไป เอาแรงแอดมิน เอา you front มัน the back ลูก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าไปกรุงอย่างนี้เลยเหรอช่วงนี้ เอ่อ โอ้เฮ้ยดาบอะไรอ่ะ ดาบอะไรอ่ะ อ๋อ มีดาบ อ๋อ สามารถชิงได้ไหมไม่ได้เหรอโอ้ยมันอะไรอ่ะ
มาเฟียหาดใหญ่
What What is that? โอ้ อ้า เล่นแยกมากกว่าเนี่ย Will you mean it? Why Why Who are you? อันนี้คือไม่ได้นัดกันมาใช่ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ The late for bar is the อะไรอ่ะ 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 อะอะไรอ่ะอ๋อโอ้ what is that? เอ้ยผมจำนี้ได้ มันอยู่ในโมเดลเก่าของเขาอะที่เขาเคยสร้างแบบ ผมก็ติดตามผลงานของเขาเหมือนกัน No clip โอ้โห <laughs> เป็นแบบที่แบบเอ้ยมันยังมีภาพมีมาจากไหนวะเนี่ย Who are you? เอ้า แหลกแล้วครับ ยังวันนี้ bandit มาเป็นร้อยอัน โอเคท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึงสอง อืม ไม่ไม่ต้องถึงสองหรอก เอาสองร้อยสิบไม่รอดก่อน แล้วก็อย่าลืมมาเล่นแบบนี้ด้วยแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ ล่างล่างคอมเมนต์นะ เออแค่นั้นแหละ อะไรเนี่ยอ้วนอ้วน big head <laughs>